บ่าวไทบ้านหนองแอ่ซิตี้สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับ ช่วงเที่ยงเที่ยง สายๆครับ อากาศร้อนๆครับ มาเล่นน้ำนะครับ <laughs> น้ำสระก็บกเบิดเลยครับ มันแล้งบ่มีฝนครับ บ่าวไทบ้าน เตรียมพร้อมครับ หว่านปลา หว่านแหกินปลา งมบักหอย เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ ตัวตึงครับตัวตึง น้ำส่ำนั้นติน้ำ
มันเห็นมันแล้วอย่าไปทายมันอย่าไปเห็นมัน แม่มึงนี่มาแล้วนี่มาเอา
ชีวิตผู้บ่าวไทบ้านแต่ละมื้อแต่ละวัน บ่เห็นนอนวันอยู่บ้านก็ออกมาเล่นอยู่ทุ่งอยู่ท่าครับ อากาศมันร้อนนะครับ น้ำก็เหลือครึ่งเดียวเหลือครึ่งถัง
มาซื้อให้แน่ร้อยหนึงอ่ะขายให้อ่ะ ขายสามร้อยหนึ่ง
โอ้ แต่สูบน้ำก็เบิดน้ำมัน หลายร้อยแล้วเดะ นี่ก็สิมางมหอยครับ อันนี้งมหอยนะครับ หว่านแหถิ้มไว้ครับ หว่านแหถิ้มไว้แล้ว หางมหอยกัน หอยจูบนะครับ ได้บ่ โอ้ ไปเลี้ยงได้บ่เจ้า เอาไปแลกหยัง งมหอยไปแลกเอาติ
อะไรเราตัว
<laughs>
ไม่ว่ามึงขี้เหล้า
ใส่แหแหเจ้าไว้ไสนี่
มันหล่นก่อน
สระ สูบน้ำได้เขาเหลือน้ำส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย หอยหน่วยใหญ่ปะ
อ้วนดีดีนะ อ่าจำจุด
นี่สมองหอยแล้วนี่ซ้ำสร้างหอยมาหอยแล้วว่ะ
งมหอย
มันหอยนี่ไงสมองมันหอย นี่นายานกับ ต้องใส่ หามแปดคนก็บ่ขึ้น
ตัวมางมแหแม่ทิศ คุณน่ะดึกเหล่าขาวอยู่พุ่นน่ะ เอ้ย มาเด้อครับอัน ตัวตึงมันมาบ้านแล้วมันมาหมู่บ้านเนี่ยมันไปกบดานอยู่นางรองครับ
ตื่นแล้ว
<laughs> มื้อคืนมันก็นอนบ่หลับครับมานอนเว้นอยู่ว่าหั่นน่ะ <laughs>
ย่ามาย่าแม่ไข่ก็มองอ่ะนู่นเอ้ย อยู่บนอยู่ที่ไม้อ่ะตำรวจก็เอเล่เนาะ
งมหอย
นั่งกินเขาวอยู่ข้างรถหนังอ่ะ
ไปกินกับตำบักหุ่ง
บอกออกมามาไก่วะไข่ก็หม่อง
ทั้งคุณหลายหอยอ่ะ
มันไข่วะ
จ้า ทั้งคุณหลาย
ลองยืนมั้งไม่เลี้ยงยืนมั้ง ยืนมั้งเพียงเอิกอยู่ตัวนั้นบ่ ขี้ต้มหลายบ่
ที่นี่ละ
โอ้เพราะ เด็กให้ควายนอนมุมแดงอยู่ดอก โอ้
เดี๋ยวไปเห็นน้ำเนี่ย
ฮะ โอ้โอ้หิน ฮึบ หอยครับหอย โอ้อ้วนดีดิ อันนี้บ้านแหไว้สิลงงม หอยหอยครับหอยหอยจูบ หอยขม หอยจูบหอยขม นี่หมดหาปลาบ้านเฮียทิมไว้ มันบ่อนอยู่เด้ บ่อนหลายอยู่ขี้ต้มเลิกปะ
ผู้ใหญ่มาแล้วสั่งพ่อใหญ่สู้อยู่
<laughs> บ้านไปสู้มีแต่ปลาดุกเด้อ
ปลาดุกมีปลากระป๋องก็มีเลย
เออมีอดปลากระป๋อง <laughs> บรรยากาศ แรงครับ เออได้
บักฮาเนี่ยเจ้ากินเหล้าอยู่น่ะ
เออบักมี่ก็เที่ยวกินได้เหรอครับเนี่ย ว่ายังนางเฝ้าขวดอย่างเดียว
ก็สกัดตานออกเหมือนเนาะ
อย่าตัวกระดาษข่อยดิ
<coughs> ไปเดี๋ยว ไม่สิลงเหรียญน้ำกันแล้ววะหวน
กูถึงน้ำกูหนาวเลยวะ
สั้นสะบั้นดิ งมหอยไป
คนก็เขาดำหมด
กินกับตำบักหุ่งไปเลี้ยงเว้น
เย็นหายังใบสองเลย
บายเลยวะ <laughs> กินกี่ปลาก็ได้อะ
ได้แท้ละปลาสั่งเหรอ บ่ยอม
บักหอย
บ่มันหากินน้ำสาง <laughs> น้ำคลองน้ำกระบกบ่เลยเนาะ
เอ้ยซื้อปลาบักติงไป
อยู่ไส
ซื้อติงไปมันถูกสั่งอันนี้ โคกไหม
ปลาหยังอยู่สิอยู่โคกนี่
โอ้สั่งบักติงอยู่โคกไหม
โอ้ยมือเลี้ยงมือเลี้ยงไฟมาเบ็ดกองกันอยู่หั่นแล้ว
<laughs> ปันผีโพงเหรอเตี้ย
เออวันนี้พวกแล้วแล้วยัง
หาอยู่หากินนะครับ เป็นได้เป็นได้ได้โชว์ป่ะ
บ่
โอ้ย ปลาเข็งหน่อยบ่อนกับไปบ้านมันเนาะ
ได้กินอยู่บ่พอเนี่ยจะตัวหนึ่งพอละตัวละร้อย สมที่แสบว่ะ
เอาผู้งมหอยงมหอยผู้หาวแหก็หาวครับ ไปแม่เมืองเนี่ย
อยู่เนาะแก่หนาวเนาะ
นั่งอยู่เดียดกับฮ้อนลงน้ำก็หนาวเด้
อย่างก็ตัวอมยำนี่คนสั่งกับพินดีรถปลา
<laughs> เอา เอาบรรยากาศมาฝากครับช่วงนี้แล้วครับ
แก่แก้ว
แห้งบ่แล้วติ
สวัสดีครับผม
ปลาพอโตบ่